ไปเนาะมี
ไอ้เหี้ยไม่งจะใส่กันละไอ้เหี้ย แข้งศาลเจ้าไอ้สัส
ใครนินทากูวะ ซีโฟ
อะไร
เกินไปเกินไป ชวนไอ้อันนั้นแล้วนะ
แข้งศาลเจ้าไอ้สัส
ไอ้บ๊อบจูเนียร์ บ๊อบบี้จูเนียร์
ชวนแล้วเหรอ
ซีโฟเออ อืมเกินไปเกินไป
อะไร
เจ็ดเค
นาน
ไหนซีโฟอยู่ไหนกันวะ
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
ไหนมึงว่าโรงเรียนใครเยอะ
อยู่หน้าโรงเรียน
เรียนเรา มันเรียนเราไงห้าสิบ
ใช่เหรอ
อยู่หน้าโรงเรียน
โม้ป่ะนี่ไอซิกกูอยู่ในโรงเรียน
เนี่ยมาดูดิกดมือดูดิ เรียนเราห้าสิบสี่อ่ะ อย่างเยอะอะไอ้สัส ไอ้เชี่ยนี่มันไม่จบกับกูนะไอ้สัส
เฮ้ยไปขุดเมืองวะ
เฮ้ย
<laughs> ขุดเหมืองไง
ไอสัตว์เขาจะมาเขาจะมาบูไอ้นี่มาขุดเหมือง
เขาใส่กันเขาใส่กัน <laughs>
ไอ้เหี้ยเงินกูจะหมด นอนได้ครั้งเดียว
เกิด โอ้กูมีพันเดียวเองเออไอ้ที่กูเหลือพันเดียวเอง
กูจะเหลือแปดร้อย
แป๊บนึงได้แป๊บนึง
เออ
เออมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล
อยู่หน้าโรงเรียน ไอ้แมนอยู่ไหน
มันก็มาดิ เนี่ยเพื่อนเราอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ซิก มึงดูจอกูก่อนเนี่ยมีแต่เพื่อนเราเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยมึงเห็นไหมฝั่งเนี้ยเนี่ย ยืนแบบ
โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะจังวะ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดูดิ
ว้าว
โอเค
โรงพยาบาลเหรอ
อืมใช่ใช่ เอารถสี่ประตูมาด้วย
เหี้ยพูดถึงรถสี่ประตูเลย
<laughs>
เงินก็ยังไม่มีเลยตอนนี้
เออ
รถบัสเขาไปมาจากไหนกันวะ รถเมล์อะ
ขึ้นด้วยเหรอ เจ็ดเค
ฮัลโหล เล่นเปล่าเดี๋ยวเอารหัสให้ แมนอยู่ไหนแมน
อะไรเพื่อนนี่อยู่ตรงที่มันคาบหนังสือกันอ่ะ
มึงอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
โอ้
มันอยู่โรงเรียน
มาดิกูมาโรงพยาบาล
สวีดสวัสดีครับ
เก็บรถตรงไหนวะ
เกือบตาย
ว่าระแวง มีคนมี จี ที อาร์ ด้วยไอ้เหี้ย แล้วโรงเรียนเราเยอะจังวะ ดูดิ เชอะ
ซีโฟอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยที่คนเยอะๆอะ
ไอ้ซิก ซิกไหนมึง
เออเดินออกมาดิออกมาดิกูอยู่เนี่ย
อยู่โรงพยาบาลเหรอ
ไหนวะ
ยืนหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
เออเดี๋ยวกูขี่รถไป
นี่นี่กูยืนอยู่กับคนหมัดไฟเนี่ย
เย็ดเค
หมัดไฟ ไหนวะ
เฮ้ยนาย
เนี่ยสาวทางเนี้ย
เนี่ยนะเนี่ยนะ
อยากได้รถอ่ะ
นี่กูเนี่ย
เอ้ามึงทำไมแต่งตัวอย่างงี้วะ
เอ้ากูเด็กช่างไง
โอ้รถจะพังแล้วเหรอ ไปโรงพยาบาลไหม
มึงแต่งตัวดิเฮ้ยเฮ้ย ใครยิง ไอ้เหี้ยเขาเปิดกันแล้วไอ้ติ๊ก ใจเย็นใจเย็น safe zone safe
อันนี้มึงมึงคุยในดิสหรือคุยในอะไรเนี่ยคุยในเกมเมื่อกี้
กูคุยในดิสกูคุยในดิสไม่คุยในเกมหรอกกูขี้เกียจกด
คุยในเกม
เออเดี๋ยว
ไอ้สัส
ไปคุยในเกมไปทาคุยในเกมเอา
เออคุยในเกมดีกว่า กูยกมือตลอดเลยเนี่ย
ไม่มีวอลไหม มีวอลไหม นายกนายก
หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอ เพลงอันนั้นมันชื่ออะไรนะที่เราตอนเราเข้าเมืองมาใหม่แล้วมันขึ้นอ่ะ
ไม่รู้มอม้ามอม้าเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
อืม
เพลงมอม้าเหรอ
นายนายก
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
กูบอกว่ากูถามชื่อนายกมึงไปเพลงมอม้าเหี้ยอะไร
กูถามชื่อเพลงไอ้สัส
<laughs>
ที่มันในที่มันเหมือนเพลงญี่ปุ่นอ่ะที่มันเดินแนวเด็กช่างตีกันอ่ะ
โอ้โหโรงเรียนเราเยอะจังวะ
ก็วานระแวงไง
ห้าสิบอะ
จริงเหรอมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เยอะดิ
อือหือ
มึงก็กดดีดิตัว
วันนั้นกูเห็นแบบ เห็นแบบไม่มีคนเลยอ่ะ
วันนี้มันวันเสาร์ไอ้แมน
กูขับอ้อมเพื่อ ประเทศนี้มันบัมอะรถอะไรกันได้ปกติใช่ไหม
เออรถระเบิดก็ระเบิดมาแล้วเนี่ย
แต่กูแม่งโคตรหล่อเลยเมื่อวานกูรอดมาได้เฉยกูโดนหนึ่งสิบอะ
เย็ด เฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูรอดมาได้
รถระเบิดไอ้สัส
เชี่ย
ขี้ฟ้องนี่หว่าโอ้ย
เอ้ยโทษทีพี่ชาย
ไอ้เหี้ยแอดมิน ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแค่
เอ้ยไม่ใช่ครับ
อ๋อคอสเพย์คอสเพย์
แอดมินไม่ขี้เหร่ขนาดเอ้ยไม่ใช่ครับเราก็แอดมินเยอะครับ
อืม
เอาทำไมมันว่ากูเป็นแอดมินวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไหนกูอยู่นั่นโรงพยาบาลแล้วนี่อยู่ไหนกัน
อยู่สะพานสะพาน
ฮะ
สะพาน
สะพานเหรอ
เห็นสะพานปะ เนี่ยกูอยู่กับตรงผมไอ้ซิกอะไรเนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยสะพานอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไงหัวม้านี่ไง
เออเนี่ยเอ้าทำไมเราใส่รองเท้าเหมือนกันจังวะ
<laughs> มันเปลี่ยนมันเป็นชุดของมันอย่างเงี้ย
อ๋อไอสัตว์กูก็ว่าอยู่ตกใจหมด
อันนี้พวกเราหมดเลยเหรอเพื่อน
ใช่น่ะเสื้อดำข้างหน้า
เย็ดเค ไอ้เหี้ย มามาคุยคุยในเกมปะปะปะ
คุยในเกมเลยว่ะ แม่งเดี๋ยวกูยกมือตลอดเลยเนี่ย
อะไรวะ
คุยนอกวง
เอาสวัสดีเพื่อน โอ้เราไม่เจอกันนานเลยนี่
เฮ้ยมึงลอง ใส่ผ้าโพกหัวดิ
ไหนเอาดิ
วัยรุ่นอเมริกา
วัยรุ่นอเมริกาเหี้ยอะไรฮะ ทรงผมอะไรเนี่ยหนวดคิ้วอะไรก็ไม่มีเนี่ย
ไอไอท่าที่มันสูบซิก้าบ่อยๆแล้วมันอันเนี้ยไปไหนแล้ววะ
จริงเหรอวะ
มึงไม่มีคิ้วนั่นน่ะ
เอามีเนี่ยดูดี
ใช่เหรอ ทำไมหน้า
คิ้วบางไง
คิ้วบางๆ
หน้ามันติ่มยังวะ
โอ้ กูต้องไปใส่เขาแล้ว
หน้าก็เต็มอะ
อืม
เอ้าสวัสดีครับผู้สาว
<coughs>
ดีครับ
ไงครับ
อืมทำไม
หน้าหนูแก่ปะ
โอ้น่ารักครับ
ไม่นะ
น่ารักทุกตรง
น่ารักปะ
น่ารักพาตัวมากกว่า
อ
ใช่คืรับบอกเลยครับ
ม
<coughs> เอ้าลุงทุย หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ลุงควายเอ้ยไม่ใช่
เอ้าไอ้เชี่ยไม่ใช่ <laughs> กูก็นึกว่าลุงทุย ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
อะไรหรอ
ชื่ออะไรเหรอครับ
เอ้ยมึงดูแฟนเขายืนอยู่นู่น
ชื่อมันจู
มันจู โอ้โห
ใช่
ผัวผัวจิกหน้าเราแล้ว
เออ
ใช่ปะ
อะไรนะ
สามหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่มั้งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 หมายถึงลุมใช่ไหม
<laughs> อ๋อหมายถึงลุม
หมายถึงตี
ลุมผัวเขาอะ
ฮะ <laughs> มึงถามเขาหรือยังว่าใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นพี่ชายก็ได้
คน คนนั้นแฟนเธอเหรอ มันจู มันจู
เฮ้ยหลอดอาหารเต็มว่ะ นายกน่าจะ
เฮ้ยนายกฮิวให้ว่ะ
น่าจะเสก
อะไรอะไรพี่สาวกู
อ๋อ
อ่าว่าแล้วไงอยู่คนละโรงเรียนด้วย
ว่าพี่สาวว่าสั้น ทางสะดวกแล้วแหละเพื่อน
นี่นี่คนนี้กูหมายถึงคนนี้
หึ
เฮ้ยคนนี้เขาจองแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อว่าแล้วไง
ใช่เหรอโอ้ตายแล้ว
เอ้ยเคลียร์ดิ
อ๋อ
ก็บอกแล้วว่าสามหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่มั้ง
ลากออกไปฆ่าเลยไหมอุ้มออกไปฆ่า
มึงจะสู้อะไรกับ support กูถามจริงเถอะ support มีอำนาจอะ
ก็ก็ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอะครับ
ฮะ
เฮ้ย เขาบอกว่าไม่ได้หวั่นว่ะเฮ้ย
บูเย็ดเค
ลากออกไปฆ่าเลยปะ
อันนั้นน่ะสิ
โยนอุ้มลงสะพานลอย
เย็ดเค
โฟก
บอกเลย
เอาอะ
มีลำโพงปะ
มีครับผมมีใจให้ด้วยอะ
ไม่ได้ซื้อเลย
เฮ้ย
ซื้อให้พี่หน่อยอ่ะเลขอะไร
อย่าไปยอมเขา
ไอ้ผมเพิ่งสุ่มกระชาไปอะ
ฮะสูบกัญชา
ไม่ได้ได้แต่ได้แต่เกลือเอง
เลขอะไรโฟกเลขอะไร
อ่าเลขหนึ่งสามหนึ่ง ให้เท่าไหร่อะ
นี่
ไปซื้อลำโพงให้หน่อย
นี่แต่ละคนว่ะ
อ๋อมันโอเคได้
โอ้ เธอเธอสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ชอบก็ไม่ค่อยชอบดูดบุหรี่อะไรชอบดูดอย่างอื่นมากกว่า
โอ้โห
เออแบบว่าเขียวเขียวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เดี๋ยวกูเอาอะไรให้ดูดีกว่าไม่พูดเยอะ
โอ้โห โอ้โห
สุดยอดเลย
โอ้โห เพื่อน
ไอดีอะไรพี่ไอดีอะไร
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
โคตรเจ็บเลยว่ะ
ทำไมวะ
ความน่ารักของเขามันบาดใจอะ
โอ้ความคมบาดใจ
หัวม้าโสดนะครับ
ไปเข้ามาครบแล้ววะเรา
โอ้โอ้
เปิดได้อยู่นะ
นั่นน่ะสิ
เหรอ
ดูสีแล้วเนี่ย
ไอ้ไลท์เซเวอร์
อะไร
ไอ้ไปดิฟรถไปเพื่อนกูหน่อยอยากดิฟรถ
อะไรนะ
ขอรถไปดิฟหน่อยอยากดิฟ
เราไปไหนดีวะ
ได้ได้ไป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 
ผู้หญิงเขามีเจ้าของแล้วแหละเราเราไปเถอะ เฮ้ยใครเปิดอะไรวะ
เออ
เปิดเอง
อ๋ออุ้ยน่ารักมากเลยครับ
ผ่อนเสียงได้ปะ
มึงเคยฟังเพลงไฮแจ็คไปสัตว์กูร้องเองอ่ะ
ใช่เหรอ
ผ่อนเสียงหน่อยได้ปะ
เย็ดเค
เฮ้ยเอาวะ
เอาเรื่องว่ะ
เย็ดเคเอาว่ะ
ไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับโยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงจะเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกพวกกูไม่โตทำพวกกูนอนอยู่ที่คอนโดกูจุดบุหรี่และสูบขึ้น smoke กูอยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวเชื่อตอนนี้ไม่น่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออนที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกในอ่ะ Got a bad bitch สักแค่แตกไปแต่ก็ทำไม่พวกตัวนี้คิดคิดคิดไม่ได้ให้มึงคิดอีกคิดอีกคนบางว่าคนพ้องไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลามาแต่มึงก็แฟนเป็นกูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลา
ไปปะวะ ไปหาตีนดีกว่าเพื่อน
นั่นน่ะสิเธอ ถ้าคนนั้นดูแลเธอไม่ไหวบอกแล้วนะเราต้องไปแล้วแหละ
ไม่ค่อยคุยกับพวกกระจอกอะดิ
โอ้โห ขึ้นเลยขึ้นเลย
ชอบชอบ
ฝากไว้ก่อนนะ
เข้าใจปะ
อะไรนะปั่นโถใช่ไหม ฝากไว้ก่อน
เอาเฮ้ยบั๊กไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยรถคันนี้กูก็ซื้อให้เขาไอ้เหี้ย
เอาซื้อที่อะไรเมียกู
รถคันนี้กูก็ซื้อให้เขา
เพื่อนกูไปไหนหมดวะ
ไอ้เหี้ยแม่งสี่กับผู้หญิงแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยแมนแมนวันนี้ดิแมน
ว่าไงว่าไงเพื่อน เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยมึงมึง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม้ทุบหัว
มึงเห็นในทวิตปะ
ไหนว่าไง
มึงเห็นปะไปไปไปแอบดูวะ
เดี๋ยว
ไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสัตว์เอ้ยกระเพกเลยนะ สอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองพันครับค่าชดใช้หัวเพื่อนผมแตก
ห้าร้อยห้าร้อย
สองพันสองพันเลขเอ่อห้าหนึ่งสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าหนึ่งหกเลข
เออใครใครก็ได้ใครใครก็ได้
ใครก็ได้
คืนแอบเลย
เออทำดีเลยพวกทำดีเลย
ผมว่าห้าหนึ่งสี่
โอ้โหแพงมากค่านอน เอาเปล่าแมน
เอาอะไรวะ
ไว้หาลำโพงนั่นดิอย่าเปิดเพลงวะ
ฮะ
จะมาวะ
อย่าเปิดเพลงวะ
เฮ้ยผมซื้อให้ผมซื้อให้
มาอยู่ตรงไอ้สายไฟนี่เพื่อน
โอเคครับน้องเขาครับ
พี่ปาเก่งให้ผมเอารถบัสมาไหม
มันจบสายไฟได้ไหมวะตรงนี้
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยน่าถ่ายรูปกันเลยว่ะช็อตเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราไปหาจบสายไฟ
เยอะ
ถ่ายวะพี่
อันนี้ยาจีไหนดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนมันตีกันอยู่ข้างบน
ปล่อยปล่อยปล่อยไปมันตัดเลิกกันเองนั่นแหละ มันตัดเลิกกันเองมันสนใจมา ว่าไง
ผมผมว่าผมเริ่มมีปัญหาเด็กโรงเรียนแล้วไม่มันตีกับโรงเรียนอื่นแม่ง มันบอกมันมันจะมอเมียผมอย่างเดียวเลยวะ
ก็ต้องบอกมันดิเหี้ย
มึงก็ต้องคุยกับมันดิมึงก็บอก
เออมึงเป็นมึงมึงเป็นแฟนมันมึงก็ต้องคุยกับมันดิเหี้ย
เออก็บอกคุยกันตรงๆดิ
เออมึงก็บอกมันตรงๆว่ามึงเด็กมึงอะไรเงี้ยเหี้ยมึงจะยอม
พี่เกอร์เป็นไรพี่เกอร์พี่เกอร์เป็นไร บอกบอกไปแล้วรู้ป่ะมันทำไงอ่ะแข่งรถแข่งรถอย่างเดียวเลยสัส
เออโหเด็กแว้นนี่เหี้ยสนใจไหม
เด็กแว้นไอ้สัตว์เด็กแว้นไอ้
เด็กแว้นมึงจะสนใจไหมวะเหี้ยเกมนี้เขามีแข่งรถเดี๋ยววะ
เทวดาตัวน้อย
พี่เกอร์เป็นไรพี่เกอร์
พี่พี่ไอไอคนท้ามันเทวดาตัวน้อยอย่าไปเล่นกับมันเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดโค้งมาก็ตายเป็นเทวดาตัวน้อยพอดี
ไอ้บูบู
ไอ้ว่าเด็กเด็กมึงเลือกปะล่ะเด็ก
เอ้ยทางเหมืองมีด่านวะทางเหมืองมีด่านวะ
เออเหมือนพี่ด่าผมเลยไอ้เหี้ยผมหลุดโค้งก่อนนั่นอ่ะ
โง่ไง
พี่เกอร์พี่เกอร์ใครใครใครจะมองเนี่ยพี่
หันลำโพงนะครับจะเปิดเพลงจี้หอยไว้เหี้ย
เออมาแล้วมาแล้วลำโพง
มา เปิดให้มา
เลขอะไรพี่เลขอะไร
วางไว้ข้างล่างวางไว้ข้างล่างเลย
นั่นผมกินไม่ดีกว่า
เดี๋ยวมีคนเก็บวางไว้เลยใช้เลยก็ใช้เลยเหมือนกันแหละเมื่อกี้มันก็ได้มาสองสองหกเหมือนกันแหละ
ตีตายไปตัว
ขอบคุณครับน้อง มึงพวกมึงขึ้นไปให้หมดพวกมึงขึ้นไปให้หมดไปกูจะเปิดเพลงข้างล่างไป เชี่ยเดี๋ยวแม่งขโมยกูอีก
ครับ
พอมีพวกเองไงถึงเมื่อวัน
ธัญญาแม่งชอบทุกสถาบันจริงๆว่ะ
ทำไมวันนี้มัน มันเยอะเป็นพิเศษวะ เย็ดเค
ทำไมกูกูไม่ได้ยินเสียงวิทยุอีกแล้วไอ้
เฮ้ยมึงอย่าลงมาเฮ้ยอย่าลงมามาแค่หัวตะกแตนก็พอ
ลงได้หมดละครับจะแบ่งแยกครับน้อง
ไปไปไปใครไป
ดูนะ พี่พี่
อย่าแบ่งแยกครับ
พี่พี่ดูนะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเพลงพี่
ใครเบาเสียงกูไอ้สัตว์
หัวทองไปดิ
เอาไปไกลกูดิมึงเอาไปไกลกูดิไปกูอยู่นี่คนเดียวไป
ไกลดีเฮีย
เอาไปไกลพวกมึงไป
ลงได้แต่ว่าอย่าเข้าใกล้วิทยุเว้ย
ออกไป ใครบอกกูตีนะไอ้สัตว์
ลงลงลงแค่หัวมาเลยวะลงมาแล้ว
เอาไปไอ้เหี้ย
โอ้โห เชี่ยอะไรวะ
พี่ผมจับอะไรอ่ะพี่ดูดิผมจับอะไรอยู่อะ
จับแล้ววะ รู้อ่ะ จับหนอนวะเนาะ
เฮ้ย ไม่เล็กนะ
ผมไม่เล็กนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเพลงบอกนะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยแต่ขายถูกกว่านั้นไง
เอ้า เอ้ากูนึกว่าใคร มึงจำกูได้ไหมเพื่อน
อะไร
ไอ ไอหัวคาบุกิ
ไม่ได้เฮ้ย
อะไรมึง
เฮ้ยมึงจำกูไม่ได้เหรอวะ
ใครวะ
เฮ้ยมึงจำกูไม่ได้จริงอ่ะ
มึงเปิดหน้ากากดิกูจะรู้ไหมล่ะ
กูมาดิ
เฮ้ยเสียงใครวะเสียงใครก็มาดีเสียงใครวะ
ใครวะ
เฮ้ยกูจำมึงไม่ได้มึงใครวะ
เฮ้ยแล้วมึงจำไม่กูไม่ได้เหรอมึงก็ถอดดีหน้ากากมึงอ่ะ
กูจะจำได้ไงล่ะ อ่ะ
ใครวะ
อ้าวไอ้ควายคำถามกูใครวะกูก็ยังงงมึงเป็นใครเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดิเอ้าไอ้เหี้ยน่ายุ่งไอ้ซัด
อะไรของมึง
มึงถอดหน้ากากก่อนเลยซัด
มึงถอดหน้ากากดี
กูถอดแล้ว
เออไอโลน
โอ้ไอโลนเนี่ยว่ะ
โอ้ยโล
พันแมนหรือเปล่ามึงเนี่ย
ตบจังบาทเลย
อะไรใส่ได้นะครับหมัดเดียวตายอ่ะเคยเจอป่ะ
ตบไปจังบาท
แสดง
ล่วงอ่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ป่ะมันใส่คาบุกิเหมือนกัน
จำผิดงั้นต้องงั้นงั้นต้องเก็บมันแล้วงั้นอ่ะเดี๋ยวมันเอาไปแพงพาย
มันต้องเก็บไอ้ต้องเก็บไอ้นี่แล้วแหละ
ไม่เก็บมึงอ่ะ
อ้าวชิบหาย พวกกันพวกกันใจเย็นใจเย็น
มึงมาคนมึงมาผิดฝั่งแล้วพวกกันเดี๋ยวลืมไป
ใจเย็นใจเย็นพวกกันพวกกัน
เอาดีๆพี่พี่ขายพีซีเท่าไหร่อ่ะ
ขายไปสามร้อย
เฮ้ยผมตามหาอยู่ในนั้นพอดีเลย
ขายไปแล้วเสียใจด้วย
เฮ้ย
ใครขายบ้างวะอยากได้
ที่มึงซื้อไอ้ตลาดไอ้ขโมยมานั่นเหรอเพื่อนขายไปสามร้อย
เออ กูเอามารับมาสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
โอ้โหพี่พี่รับจากไหนอยากอยากอยากได้
มันบอกไม่ได้
มันเป็นตลาดมืดไงเองยังประสบการณ์มันยังไม่พออ่ะ
อ่า
ถ้าบอกเลยเป็นเรื่องนะ
เออผมไม่บอกครับผมกล้าสาบานเลยครับ
มันมาเฮ้ยมันมามันมา มันมา
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมาเต้นด้วยกันเปล่าสา
เต้นด้วยกันเพื่อนเต้นด้วยกัน
เต้นด้วยกันครับพี่ชาย
มาลงมาแล้วลงมาเต้นแล้ว
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ก็มาดีครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว
เพลงมาว่ะ
เออเพลงนี้แหละพี่โป้ โอ้โหมึงดังไปไหมเพื่อน ดังเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุยเอง เพลงดับไอ้เหี้ย ใครเปลี่ยนไว้
เพลงนี้มันดี
กูเชื่อกูเพลงนี้มาแน่ มึงได้มึงได้มันแน่
โอ้
ได้มันแน่เอ้ย
มึงจะแยกกันเปิดทำไมวะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
พี่พี่
เบาหน่อยเบาหน่อย
พี่มันเริ่มลามแล้วพี่
ออกมาดิใครบอกกูตีนะตรงเนี้ยใครบอกกูตีนะเอาใครบอกกูตีนะ
พี่แม่งเริ่มลามแล้วพี่ชาย
ไอ้เพลงนี้ได้อยู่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 เอาเพลงนี้ก่อนเอาเพลงนี้ก่อน
เย็ดเค
ฮะเต้นเต้นกันเพื่อน
เพื่อนคนอะไรวะเพื่อน
เต้นกันเพื่อนเต้นกันเพื่อนเต้นกันเพื่อน
พี่ มาสักกะลินสักกะลิน
สักกะลิน เพลงนี้ได้อยู่ได้อยู่ใครเปิดวะ ว่าไงว่าไง ไม่รู้ไม่รู้กูลำอยู่
เฮ้ยพี่เราเข้ากันพี่เลี้ยงเขาจะมาคุยนะ
บอกมันมาคุยดิมาลำด้วยกัน
พี่โฟดูท่ากู
เชื่อว่า
เช็ดเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยสายเที่ยวไหนมา
ไอ้เพื่อนเป็นเพลงอะไรวะ
เอาพี่ใครปิดเพลงอ่ะ
ไม่มีไม่มีมึงวิ่งมึงวิ่งเข้ามามันเสียงดับ เราเพลงใหม่เราเพลงใหม่ กำลังนัวเลย
พี่ดูผมเต้นดิเหี้ย
เพลงเหี้ยว่าฟังเพลินดีว่ะ
เพลงเต้นโรบิกระเป๋า
นะ
เพลงเต้นโรบิกระเป๋า
ระเบิดความมันระเบิดความมันท่านผู้ชมทุกท่าน
อยากเปิดอยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเหมือนสักกะลิน
กูมาโก้ไปอยากเกิดก็เปิดมา
สักกะลินไม่มาคุยอ่ะ
เหี้ยธนิยาโคตรเยอะ
แม่มาดูท่ากู
เย็ดเค
เพลงโคตรเพลินไอ้เหี้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ดูแม่
เช็ดเอา เอาว่ะเพื่อน
มาแล้วว่ะมันเปล่าเหรอมันเปล่าเหรอ
เอาเหี้ยมาแล้ว
มันเปล่าใช่ป่ะ
เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหลังอยู่
อย่าเพิ่ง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 
อย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หยุดหยุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เล่นกันก่อนเพื่อนเล่นกันก่อน
ใจเย็นก่อนเสือเปิดเพลงฟังเพลงกันดีกว่าเสือ
เล่นกันเพื่อนเล่น
ฟังเพลงกันดีกว่าเสือ
อย่าไปเพื่อนอย่าไป
เปิดเพลงฟังกันดีกว่า
ใครมันปรับเฮ้ยเต้นดีกว่าเฮ้ยเต้น
เฮ้ยมึงมามึงมาร้องเปิดเพลงบิ้วอารมณ์ใส่แม่งเลยเฮีย มาเปิดเพลงใส่แล้วก็บิ้วอารมณ์ใส่แม่งเลย
แดงกับเขียวเลยเปิดแดงกับเขียวเปิดแดงกับเขียวเลย
แดงเปิดแดงเอ้ยเออเปิดแดงกับเขียวดิเปิดเอง
เฮ้ยให้พี่เทคเปิดนะเว้ยอย่ามาแย่ง
ฮัลโหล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 มาดิก่อน
เอาไงเอาไงเอาไงเอาแม่งไอ้เหี้ยแม่ง
เชี่ย มันใส่กันแล้วเพื่อน เอาดิซิโฟไอ้สัสเอาดิอันเนี้ยอันเนี้ยไอ้ซิโฟ
เออ
เฮ้ยตำรวจมา
ยาวผมยาวผมยาวเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยแมน
ว่าไง
ค่ารักษาพยาบาล
อะไรนะ
ห้าหนึ่งหก
กูโดนเปิดมาเมื่อกี้
ไม่บนดิ
ห้า
ไปบวกมาเมื่อกี้
หนึ่งหก หึ
กูไปบวกมาเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เออได้ต่อยคนหมัดหนึ่ง
กูโดน
เข้ามาเนี่ย
กูโดนเปิดไอ้สัส
ตั้งแต่เข้ามานี่แม่งได้ต่อย
เอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยคนเดียวด้วยตีตำรวจ ตีตำรวจ
ตำรวจล่วงเหรอ
ไหนวะตำรวจ
ตำรวจผมยาวนะ
พี่ชาย
เกือบล่วง
ขอตังค์ห้าร้อยนอนเตียงหน่อย
แล้วแล้วไอ้นักกล้ามนั้นมันใครวะน่ะ
นายกนายก
อ๋อ ห้าหนึ่งหกกับเพื่อน
ใช่ใช่เอาแบ่งกันก็ได้
กูเหลือตังค์ร้อยเดียว
สองร้อยห้าสิบ มึงเหลือร้อยเดียวจริงเหรอ
เออกูไม่ได้ทำ
แล้วมึงบอกว่ามึง
ห้าศูนย์หกไอ้ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
อะ
รอรอ
พี่ชายขอตังค์หน่อยดิตังค์ไปสักห้าร้อยไปตังค์นอนโรงพยาบาล
ฮัลโหล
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 มานี่ก่อนผมยาวผมยาวเอ้ยผมผมยาวไอ้ผมผมยาว
ใครใครผมยาววะ
เฮ้ยที่มัน
ใครวะกูปะเนี่ย
เออมึงนั่นแหละ
มึงก็แหละบ้าง ไหนไปดูซิมันมีอะไรกันซิกไปดูเขาคุยกันดิ
เออเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง สาวบางโพนั้นโก้จริง
อุ้ยกดผิดโทษทีกดผิดกดผิดกดผิด
สาวบางโพนั้นโก้จริง
มันหยาม หยามยีเรา
ๆ
โยโก้หน้ากลม
มันย่ำยีเรา
มันย่ำยีไม่ตีแล้วเราสมมติเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ ไอ้ไอ้พวกมึงเอามานี่ดิพวกมึงเอามานี่ดิมาฟังเพลงกันนะมาตีแล้วมาตีแล้วเอามาเอามามาฟังเพลงกันมาไม่ไม่เปลี่ยนไม่เกียร์ไม่เกียร์เอามาอย่าตีกันนะอย่าตีกันนะตีกันนะเปิดเพลงฟังเปิดเพลงฟังเอามา
พี่โจ
น้อยลงอ่ะ
เดี๋ยวถ้า
พี่โจโดน
ถ้าทำอะไรกันน่ะ
ไอ้อย่าเก็บลำโพงอย่าเก็บลำโพง
เดี๋ยว
ออกห่างลำโพงหน่อยออกห่างลำโพงหน่อย
เดี๋ยว
เออเอาเปิดเพลงมาเออ
มีคนแอบจบสายไฟไหมเนี่ยเรียนจบสายไฟอ่ะ
มีเหรอมีจบเหรอ
อย่าพี่อย่าพี่เอาเพลงคำนี้
มีจบเหรอมีเหรอเออเอออย่าไป
แต่ละเพลงเนี้ย
บอกแล้วให้เลิกตีกันมาเปิดเพลงฟังดีกว่าไอ้เหี้ย
ขอเพลงมันๆได้ไหมน้องบ่าว
เพลงเพลงมันเล้าเพลงมันเล้าเพลงมันเล้า
ไปเรื่อยเนี่ยแหละนี่แหละเฮ้ยแย่งก็เปิดทำควยเลยวะ
เฮ้ย
พี่บ่าว
เฮ้ยอย่าแยกกันทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าแยกกันทำไมอ่ะไม่ได้เต้นสักทีอ่ะ
เดินออกมาห่างลำโพงพวกมึงอะเดินมาห่างๆลำโพงดิ